รักคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา เอ้าเพราะอะไรแล้วติ
ไปแล้ว สวัสดีครับ
มันก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หาแว่นให้พ่อหน่อยลูก
นี่ครับเว้ย
สวัสดีครับ พี่น้องหาสิบสี่คน พี่น้อง มาเยี่ยวมาเยี่ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู่ขูสุขคนพี่น้องอ่าแฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องแฟนคลับของบ้านต้าวหยองพี่น้องแฟนคลับของพ่อของครอบครัวพ้นลำครับมื้อนี้พ้อกันแล้วครับพ้อกันช่วงสามทุ่มกว่าๆ ครับสวัสดีพี่น้องสามร้อยกว่าคนครับผมดีใจครับที่มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเว้ามาจากกับพี่กับน้องหลังจากห่างเหินเป็นการไล่ทางการไปพอสมควรพี่น้องตั้งแต่มือ มือเฮาไล่วันที่ยี่สิบสองแล้วเนาะ ครับมื้อนี้ก็พอดีที่แรกเมื่อคืนนี้ก็ว่าสิไล่อยู่พอถึงคืนนี้ก็ สงสัยลูกสิเมื่อยมั้งพี่น้อง พอดีพาเฮ็ดเวียกหลายแต่ว่ามื้อนี้พ่อก็ท่งสิง่วงท่งสิหลับรอตาก็ได้มื้อนี้ก็ขนดินได้หลาย หลายหลายหลายดำอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนครับทุกๆคนทุกๆบ้านนะครับทุกๆบ้านคือไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็ช่างครับแต่คือรู้ว่าทุกๆบ้านคือรักลูกทุกคนครับครับขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้อง ให้ความฮักความเอ็นดูกับลูกนะครับซึ่งมื้อนี้ อ่าก็มีโอกาสได้ มา คุยกับพี่กับน้อง จากว่าตั้งหยังโอ้คำแม่นหน้าพอ อ่าใสเด้งจังซี่อีหลีคือสิดีเนาะพี่น้อง ลูกตั้งฟิวเจอร์ดิฟิวเจอร์หรือฟิวเจอร์ลูก
ฟิวเจอร์ครับ
ฟิวเจอร์รังสิตใช่ไหมลา
ฟิวเจอร์ <laughs> เปิดยังไงมันอันนี้ลดเสียงยังครับลดเสียงไปทางไหนครับ
ลดเสียงหมุนซ้ายสุดอ่า
อันนี้
เอาแล้วสายมันไปไหนอะ เอาสายมาเสียบ
แต่ถ้าผมเปิดเสียงจำก็มันจะแบบตูมเลย
อืมตอนนู้นเชื่อม YouTube เหรอเอาเอาไมค์ไปเสียบหน่อยลูก
มันชื่อว่าอะไรอันนี้
อันนี้ อันนี้ ก็เชื่อมไปเลย
นี่นี่
ครับสวัสดีครับไปเอ้าคนละแชร์ครับพี่น้องคนละแชร์คนละแชร์เร็วให้หอดพันเร็วขนอดพันพอสิร้องเพลงให้ฟังเร็วพี่น้อง
ขันเขี้ยว
ครับขนอดพันพอสิร้องเพลงให้ฟัง ลูกก็สิได้ร้องเพลงให้ฟังคันว่าท่านถึงพันเอ้าไปเอานั้นมาก่อนเลยเอาสินค้าเรามาก่อน สินค้าพี่เบลฝาก
อืมครับผม
สินค้าพี่เบลกับสินค้าพี่นุช
อืมครับผม
ไป
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับมาฝากคนละแชร์ครับพี่น้องฝากคนละแชร์ครับ เพลงไหน
เพลงพี่ฮอตดี้ครับ
อ่ะฟังเพลงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฟังเพลงถ่าอ่าครับขอฝากของเพลงพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับ ค่ายบ้านต่อโชคนะครับผมซึ่งเป็นเพลงของฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับ ฟังไปน้ำฟังพอฟังเพลงน้ำฟังพอบอกไปน้ำอ่าแชร์ครับแชร์ครับ
ฝันว่าอ้ายมีเจ้าข้างกายคือมือเก่า อ้ายหยอกเย้ากอดเจ้าสุขอุรา ตื่นสู่ความเป็นจริงลาไปน้ำสา
เอาฝากกดไลค์กดแชร์และกดส่งดาวน้ำเด้อพี่น้องเด้
ยลมสา
อ
รำสุราคิดฮอดคือว่าจะลาไกล
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องก็คืออืดเถอะเนาะมื้อนี้
คลำใจสา
คือเป็นอืดอืด คือพี่น้องอยากนอนคือกันที่ใดเนาะ
ตื่นจากความฝัน
อยากนอนคือพ่อนี่ที่ใดเนาะ
ได้ แล้ว
อ้าวขอบคุณครับดาวห้าสิบดวงครั่บ
บ่มีวี แวว เจ้าสิห
สวัสดีครับคุณพ่อ
วย
และเต้าสวัสดีครับแชร์แล้วครับคุณสมใจแชร์แล้วขอบคุณครับ
โลก
พี่เมาแชร์ยังนะพี่เมาแชร์ยัง
ความเป็นจริงมันบ่มีเจ้า
อรวรรณแชร์ยังครับซันแชร์ยังลูกแชร์แล้วครับ
เบิดสุแนวอายอยากสิพอนาอยากลาโลกนับจากนี้บ่มีเจ้าแล้วคือจังว่า
อ่า อ่าแชร์แล้วครับขอบคุณหลายครับ เอาฝากแชร์ครับพี่น้องฝากแชร์ฝากแชร์ใครสวัสดิ์พันแล้วหอใครสวัสดิ์พันแล้ว
ตะเวนลับโลกฟ้าไกลสลายลาดวงดาวนับล้านโอ้ยลาเอ้ย
การสลองแชร์แล้วขอบคุณครับลูกไส้ขั้นแก้ว
น้องเวลาหัวใจกลับมาหาอายก่อนได้บ่
อยู่อีกแล้ว
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
อยู่ซื่อๆว่าพ่อครับ
โอ้ละน้อ
นี่ละมันอยู่ใกล้พ่อให้เป็นสมบัติขอบคุณครับดาวสองร้อยดวงครับ
บ่อาย อยู่หมองนั้น ไปบ่ลา
ขอบคุณวรวรรณครับดาวห้าสิบดวงครับ
ลาบ่ ลาบ่ลา
อ้าวพันแล้วพันแล้ว อ้าวขอดาวให้ลูกเลยเด้อขอดาวให้ลูกเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่เพจลูกครับขอบคุณดาวนะครับ คุณลุงหาสิบดวงครับอ้าวกีวีเข้ามาแล้วกีวีกีวีอยู่ไหนลูก
โอ้ละนอ
กี่โมงแล้วลูกอยู่นู่น ครับขอบคุณลูกๆอยู่ต่างแดนนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามา
เมื่อถึงความเป็นจริงมันบ่มีเจ้าอีกต่อไปแล้วเหตุจนเบิดสุแนวอายอยากสิพ่อนาอยากลาโลกนับจากนี้บ่มีเจ้าแล้วคือจังว่า
คุยกันก็พ่อ
ตะเวนลับขอบฟ้าใจสลายลาดวงดาวน้ำตา โอ้ยอีลาเอ้ย ย้อนเวลาหัวใจกลับมาหาอายก่อนได้บ่
อ่าขอบคุณครับขอบคุณทุกแชร์ด้วยครับเด้อ
โอ้ละ
ขอบคุณทุกแชร์ครับขอบคุณทุกแชร์ครับผม
โอ้ละนอ คิดฮอดอายแน่บ่ อยู่หม้องนั้น
ครับฝากผลงานเพลง
ไปบอกลา ถ้าโอ้ยไปแล้วก็กลับมา
ลาโลกครับ ผลงานเพลงลาโลกของพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับผมเป็นลูกพ่อของผู้หนึ่งนี่แหละครับ ลูกพ่ออีกผู้หนึ่งนะครับซึ่งเอ็ม
ถ้าโอ
วี เอ็ม วีเอ็ม
้
วี เพลงนี้ก็สิมีน้องเจมส์อภิชัยแล้วก็
ฮัก
น้องยุกินะครับที่ร่วมแสดง
เจ้าเด้อ
เอ็ม วี ในชุดนี้ครับผลงานจากค่ายบ้านต่อโชคมิวสิกนะครับผม <coughs> อ่าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่อ่าเข้ามาหลายๆกันสุขสุขคนครับครับมื้อนี้เข้ามาพร้อมผลิตภัณฑ์เลย <laughs> พร้อมผลิตภัณฑ์เอาถือเร็ว ถือ <laughs> ครับก็มีน้ำพริกนะครับคือเก่าครับน้ำพริกคือเก่าน้ำพริกคือเก่าเพราะว่าวังหันพระไปบวชอ่าศึกมาแล้วบัดนี้เป็นทิศอยู่ครับก็เลยฝากพ่อฝากพ่อบอกให้พี่น้องแน่สำอ่าสำหรับผู้ที่ ต้องการน้ำพริกหรือผู้ที่พ่อได้เคยซื้อครับก็ลองลองซื้อไปกินบ้างครับอันนี้พ่อการันตีได้ว่าแซ่บครับสิมีน้ำพริกน้ำน้ำพริกปลาร้าบอง
อันนี้กุ้งเสียบน้ำพริกกุ้งเสียบ
อันนี้น้ำ อันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับมีกุ้งเสียบมีปลาร้าบองแล้วก็ตาแดงแมงดานะครับตาแดงแมงดาถือไว้ลูกอันนี้ตาแดงแมงดา ครับอันนี้น้ำพริกปลาร้าบองนะครับผมสามกระปุกนี่ครับสองร้อยห้าสิบพร้อมค่าส่งครับผมอ่าผู้ใดที่ที่ที่ยังบ่ได้นะครับที่ยังบ่ได้หรือผู้ใดเบิดแล้วหรือผู้ใดซื้อไปฝากพี่ฝากน้องหรือผู้ใดอยากให้การสนับสนุนนะครับครับครอบครัวนะครับผมครับอ่าลูกเบลครับครอบครัวนะครับก็เชิญนะครับเชิญได้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับขอฝากผลิตภัณฑ์ของลูกสาวนะครับของลูกสาวนั่นก็คือ อะไรลูก ถือดู
โอวัลตินครับพ่อ
โอ้มันตีนตี
มันโอวัลตินมันเนี่ยพ่อ
แมนซี่มึงอะไรตลก ครับนี่คือน้ำปลาร้าแซ่บตาสวดนะครับ ของลูกนุชวิรวันกับน้ำยำนะครับ อันนี้คือน้ำยำน้ำยำที่เป็นแปลกๆนะครับผู้ลางคนจะเอ้าน้ำยำคือใสแท้ครับน้ำยำนี่คือน้ำปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว อ่าพี่น้องหั่นหอมหั่นพริกหั่นอย่างเรียบร้อยแล้ว เทน้ำนี้ลงไปครับรับรองว่าแซ่บนะครับ นี่คือน้ำน้ำยำแซ่บตาสวด
เอาไปใส่พริกเนี่ยครับ มาใส่พริกเนี่ยครับ
ไม่พริกก็คือเราต้องมามามาเตรียมอันนั้นคือเราไม่ต้องไปทำน้ำยำแล้วก็เอานี้ลงเลย อันนี้ครับน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่พ่อก็การันตีเลยครับพ่ออ่าว่างพ่อป่วย <laughs> ว่างพ่อป่วยดึกดึกตึงมาพ่อก็เลยไม่กินน้ำปลาร้าเนี่ยมันกินกับหยังกระแซบพี่น้อง กินกับข้าวกระแซบใส่อาหารกระแซบปรุงอาหารกระแซบกินกับพวกอ่าหมากฝรั่งพวกสับปะรดนี่กระแซบเบิดครับพี่น้องเพราะว่า อันนี้คือพ่อการันตีได้ครับ เพราะว่าพ่อกินมาแล้วพ่อกินมาแล้วอ่าผู้ใดสนใจทักไปเด้อครับเด้อทักไปที่อ่า เฟซบุ๊กของนุชวิลาวัณย์ได้เด้อครับ เด้อ ครับ เบอร์โทรก็มีครับ โอ้ยบ่มีผู้ใดปักให้พ่อคือบ่ปักนะลูก ครับ แต่ว่าน้ำพริกสามกระปุกนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อให้การสนับสนุนลูกเต้าในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ยังบ่ทันได้ ปักหมุด เพราะว่า
กุ้งเสียบอร่อยครับ
ครับก็ให้การสนับสนุนลูกเต้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบวชของก็สึก
เป็น
ครับวางหันค่าไปบวช
แม่ติวเหรอแม่ติวสั่งยี่สิบกระปุก
สร้างไปแล้วติ
แม่ติวให้แม่ติวแม่
แม่ อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
แม่ติ๋วสั่งไปแล้วดีล่ะ
สั่งสองกระปุก
ครับแม่ติ๋วสั่งไปไปแล้วครับอ่าผู้ใด ผู้ใดที่สั่งนะครับอ่าทักไปที่เพจของหัวหน้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่สั่งครับคือน้ำพริกนะครับ ผู้ใดเสี่ยวจักกระปุกจักกระปุกทักไปที่เพจของหัวหน้าน้อยครับ ผมครับวันนี้มีหน้าที่มาโฆษณา และมาเชิญชวนพี่น้อง